สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เดินหน้า จู่โจม
โกรธแล้ว
ไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
ไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
โกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วไม่ปราณี
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
ซัดให้กระจุย เดินหน้า จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้า จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
จะอยู่ด้วยกัน ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย เดินหน้า จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้า จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
โกรธ
แสงสว่างจงนำทาง
แล้ว
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
ผู้ที่เหลือรอดก็คือผู้ที่แข็งแกร่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจมซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เป็นอย่างที่คิด สมบูรณ์แบบ
สามารถแค่นั้นก็กลับไปเถอะ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม ให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
เดินหน้าจู่โจมซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม ให้กระจุย
ก็คอมันแห้ง
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คอมันแห้ง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
ก็คอมันแห้ง
แสงสว่างจงนำทาง
ตัวต่อไปเข้ามา เดินหน้า
งานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
งานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
งานวิจัยชั้น
จู่โจม
จะไม่ปราณี
เลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
งานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
เดินหน้า
งานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
งานวิจัยชั้น
จู่โจม
จะไม่ปราณี
เลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
งานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ความมุ่งมั่นในการ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการจะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
งานวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
การต่อสู้นี้
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
จะไม่ปราณี
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
งานวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
ขอบคุณที่เชื่อใจกัน